สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ซึ่งอยู่ด้านล่างนี้นะครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดให้ 3 ต่อนะครับตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนถึงวันที่ 10 กันยายน แต่วันนี้วันที่ 5 แล้วนะครับเหลือเวลาอีกแค่ 5 วันก็รีบแอดไลน์ ID มาถามค่าครูเลยครับ จะได้ราคาพิเศษลดสุดๆไปเลยนะครับลดที่สุดแล้วนะคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวราหูย้ายราศีแล้วนะครับจาก ขออภัยครับ ย้ายจากราศีเมษภพการเงินเข้าสู่เรือนตนุนะครับก็คือทับลัคนานั่นเองนะครับราหูทับหลักเนาะ ก็ วันที่ 17 ตุลาคม 2566 ส่งผลกระทบอย่างไรกับคนราศีมีนและลัคนามีนเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ โอเคทีนี้เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า ลัคนามีนอยู่ตรงนี้และก็ราศีมีนด้วยนะครับสีแดงคืออะไรสีแดงคือพื้นดวงนะครับพื้นดวงเป็นราศีนะครับหมายความว่าอาทิตย์กำเนิดแปลว่าคนเกิดราศีนั้นเช่นคนที่เกิดกลางเดือน มีนาคมจนถึง13 เมษายนคือสงกรานต์ใช่ไหมครับก่อนสงกรานต์นั่นแหละนะครับก็อยู่ประมาณนี้ พ่อผมจะเกิดราศีมีนพ่อเกิดวันประมาณวันที่10อะครับนะครับ10 เมษายนก่อนสงกรานต์แค่3วันเองเกาะนวังขาดเลยอะนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยก็กันอาทิตย์กำเนิดอยู่ราศีมีนนะครับแต่ลัคนาอื่นนะแต่เกิดราศีมีนครับพ่อผมนะ ส่วนพี่ผมเกิดราศีกัน นะครับโดนทั้งบ้านนะผู้ชายอะนะครับมีแม่ผู้หญิงคนเดียวเนาะ พี่เกิดราศีกันแต่ลัคนาตุลนะครับอันนี้รู้ลัคนาแต่ว่าพ่อไฟไหม้บ้านสมัยก่อนเลยไม่ทราบว่าเกิดเวลาอะไรนะครับจำได้แต่วันเดือนปีเกิดเนาะโอเคขนาดวันที่ปีเกิดยังไม่แน่ใจเลยว่าใช่หรือเปล่า คือพ่อผมเกิดปี24ครับไม่ใช่25นะ24เลยอ่ะทีนี้แต่ว่าปลายๆทีนี้เรามาดูกันตรงที่ ดาวราหูย้ายจากราศีเมษเนี่ยคือคุณลัคนามีนนะครับหรือราศีมีนเนาะ เจอปัญหาด้านการเงินมายาวนานมากมฤตยูอยู่ราศีเมษทั้งหมด7ปีแต่ผมคิดว่าคงไม่ได้ ร้ายทั้ง7ปีหรอกนะครับแต่มันเพิ่งมีปัญหาตอนปีหลังๆเช่นดาวราหู ออกจากราศีพฤษภมาทับ ก็คือกลุ่มกัน2ดวงถูกไหมครับมฤตยูกับราหูเจอกันในราศีเมษเนี่ยนั่นแหละคือช่วงที่แบบ คือแบบมหาปาลัยอะครับก็จะปะเรื่องการเงินเลยอะคนราศี มีนเนี่ยก็จะมีปัญหาด้านการเงินและมาปรึกษาดูดวงส่วนตัวเยอะมากครับในช่วง ที่ดาวคือหมายถึงว่าประมาณปี2ปีเนี่ยนะครับก็จะ สลับกันไปสลับกันมาอยู่นะครับเช่นดาวราหูมาอยู่ราศีเมษแล้วดาว มฤตยูก็ไปราศีพฤษภแล้วก็ถอยหลังกลับมาราศีเมษอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดินหน้าไปอีกเนี่ยมันวุ่นวายมากตอนนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องการเงินกับเรือนสาชาคุณจะวุ่นวายมากเลยดังนั้นการเงินเลยมีปัญหามาประมาณสัก 2 ปีก็แต่โควิดนะพูดง่ายนะครับก็คือ3 ปีบวกปีนี้เป็นปีที่4คือราหูมันอยู่ใช่ไหมครับ ก็ประมาณ4 ปีคุณโดนหนักๆก็คือ4 ปีแต่ตามจริงอ่ะโดนมาประมาณ8 ปีนะครับก็คือมฤตยูอยู่7 ปีบวกกับราหูอีกปีนึงนะครับตามจริงปีครึ่งนะราหูเนี่ยแต่ว่ามันซ้อนกันครึ่งปีนะครับ ดังนั้นก็เลยบวกไปอีก1 ปีเป็น8 ปีนะครับคนราศีมีนเนี่ยก็เลยทำให้มันอ่วมเรื่องของการเงินถูกไหมครับพอดาวราหูย้าย17 ตุลาคม เหมือนยกภูเขาออกจากอกแล้วทีเนี้ยเหลือดาวพฤหัสบดีดวงเดียวเป็นราชาโชคในเรื่องการเงินทีเนี้ยแหละครับรีบโกยเต็มที่เลยครับเพราะมีเวลาอีกแค่ครึ่งปีเท่านั้นเพราะมันเสียไปแล้วครึ่งปีเข้าใจไหมครับราหูทับกับดาวพฤหัสบดีในราศีการเงินเนี่ยราศีเมษเนี่ยนะครับครึ่งปีดังนั้นเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่ครึ่งปีโอเคไหม คือมันจะมีทั้งดีและเสียในตัวเสียคือเสียดายที่แทนที่จะได้เต็มปีหนึ่งเนาะแต่ได้แค่ครึ่งปีแต่ข้อเสียก็คือมันได้แค่ครึ่งปีนั่นแหละโอเคไหม ดังนั้นเนี่ยไม่เป็นไรได้ครึ่งปีก็ยังดีกว่าไม่ได้ถูกไหมครับคือบางคนน่ะบางทีไม่ได้เลยนะครับทั้ง1ปีนั้นไม่ได้เลยดาวพฤหัสบดีนะครับ เพราะว่าสมมติว่าถ้าดาวราหูยังไม่ย้ายครับดาวพฤหัสบดีจะโดน1ปีเต็มเลยคือหมายถึงว่าคุณไม่มีทางดีเรื่องการเงินเลยทั้งที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยต้องรออีก12ปีถึงมาอยู่ในเรือนการเงินเข้าใจไหมครับอะไรเงี้ยคือแบบเสียดายอะไรเงี้ยแต่ตามจริงไม่ใช่นะจำไว้ไม่ใช่คือดาวราหูจะย้ายแล้วนะครับจะ7ตุลาคมเหลือ คือพฤศจิกาธันวานะครับแล้วก็มกราคมกุมภามีนาเมษาเข้าใจไหมครับก็เหลืออีกประมาณเกือบครึ่งปีเลยนะดังนั้นเนี่ยก็มันยังเหลือครึ่งปีก็ยังดีกว่าไม่เหลือเข้าใจไหมครับทีนี้พอมาเจออาทิตย์ทับอาทิตย์คืออย่างนี้คนลัคนามีนเนี่ยนะครับจะเจอปัญหา 50% นะครับมันคนลัคนากัน ดาวราหูมาจากเรือนวินาศเสียดายที่มันมาจากเรือนวินาศมันเลยทำให้คนลัคนามีนยังไงก็เสียเข้าใจไหมครับยังไงก็เสียต่อให้ ไม่มีอาทิตย์คือสมมติว่าคนเกิดราศีเมษราศีพฤษภราศีมิถุนราศีกรกฎราศีสิงห์อย่างเงี้ย ก็จะโดนแค่ 50% เพราะไม่มีอาทิตย์อยู่ตรงนี้เข้าใจไหมครับ อย่างผมเกิดราศีพฤษภ ผมก็ไม่โดนราหูนะ ใครเกิดราศีมีนลัคนามีนคนที่เป็นราศีมีนเพียวอะครับ เต็มตัวอ่วม 100% ครับใครที่เกิดราศีกันลัคนามีนอันนี้โดน 70% ขอโทษ ใครเกิดราศีกันลัคนามีนโดน 100% ใครเกิดราศีมีนลัคนามีนโดน 70% ครับใครเกิด ลัคนามีนแต่เกิดราศีอื่นที่ไม่ได้มีสีแดงอยู่ตรงนี้แปลว่าคนนั้นเสียแค่50โอเคไหมนะครับเพราะว่าอะไรเพราะวินาศทับตัวเนี่ยมีความกดดันมีความ เปลี่ยนแปลงนะครับครั้งใหญ่ในชีวิตเพราะมันอยู่ในเกณฑ์ลัคนานะครับราหูก็เปลี่ยนแปลงวินาศก็เปลี่ยนแปลงดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า เราควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้แบบ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างเช่น เรากำลังจะแบบมีปัญหาเรื่องงานนะครับโอเค ลาออกไปเลย ไปทำที่ใหม่จบนะครับเนี่ยคือหมายถึงว่าต้องจบเลยนะเพราะวินาศแปลว่าสิ้นสุดแปลว่ามันต้องจบเข้าใจไหมครับจบจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นความรักรู้สึกว่ามันคืออันพูดไม่ดีดีกว่าเพราะว่ามันเป็น คือนักพยากรณ์เขาห้ามพูดนะครับก็เอาไปว่าโอเคไม่พูดก็ได้เอาไปว่า เอาการงานพูดได้แค่การงานเพราะการเงินมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องสมมติว่า ธนาคารเนี้ย เราฝากเงินไว้ที่ธนาคารเนี้ยธนาคารเนี้ยรู้สึกว่ามัน ไม่ดีเลยบริการไม่ดี เก็บเงินก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นคงไม่ค่อยปลอดภัยเรารู้สึกมา เปลี่ยนธนาคารปิดบัญชีนั่นแล้วมาเปิดบัญชีใหม่ในธนาคารอื่น แบบนี้ก็ได้ครับเนี่ยเขาเรียกว่าเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงโอเคนะ นะครับเพราะวินาศมาทับตัวแปลว่ามันต้องเปลี่ยนหมดแล้วเพราะมันอยู่ในเกณฑ์ลัคนาเดี๋ยวดาวราหูก็จะมาเป็นวินาศเกษตรอันนี้คือจะดีขึ้นนะครับดวงเมืองก็เหมือนกันนะครับ ดาวราหูมาทับเป็นภพลาภะถึงจะดีขึ้นนะตอนนี้ยังระส่ำระสายอยู่บ้างภายในปีครึ่งนี้นะครับ คือตามจริงผมรู้มากกว่านี้แต่ผมก็ไม่พูดเพราะว่า พอเวลาพูดเรื่องการเมืองทีไรอะทุกคนก็จะแบบคือบางคนก็จะมาพิมพ์ด่าผมอะครับคือแบบ ไม่เอาดีกว่ามันไม่อยากหาเรื่องใส่ตัวนะครับคือตามจริงอะผมฉะมันได้ทุกคนแหละแต่ผมไม่อยากทำเพราะว่า คือมันลำบากตอนนี้มันทุกคนลำบากอยู่แล้วว่าผมก็ลำบากผมก็ไม่อยากจะหาเรื่องใส่หัวก็ไม่เอาเหามาใส่หัวครับประมาณเนี้ย ก็โอเคไม่ยุ่งก็ได้ แต่จริงเป็นงานฉะทุกคนเลยนะถ้าเผื่อมา ว่านะครับ มีสิทธิ์อะไรมาว่าคนอื่น ตัวเองดีแล้วหรือยังอะไรแบบ ทีนี้ คนที่เกิด ราศีมีนเนี่ยเจออาทิตย์ราหูแปลว่าสุริยคราสรู้จักกันเนาะแม้กระทั่งเด็กสมัยใหม่ก็น่าจะรู้จักเนาะสุริยคราสเนี่ยหมายถึง เงาของโลกบังดวงอาทิตย์นะครับ คือมันสว่างตอนเช้าปกตินี่แหละแต่อยู่ๆก็มืดโดยฉับพลันนกแตกรังมดวิ่งชนกันไปมั่วนะครับปกติมดจะต้องเดินกันสวยงามเป็นแถวเป็นระเบียบเข้าใจไหมครับมดเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีระเบียบมากนะครับก็คือไปไหนมาไหน จริงอยู่ว่ามันอาจจะมีแบบไปตัวเดียวแบบไปค้นหาครับก็เรียกว่าเป็นฝ่ายค้นหา ไปหาอาหารไปหาอะไรเงี้ยครับคือรังใหม่อะไรเงี้ยมันจะมีตัวไปหาอยู่มันก็คือแตกรังออกไปแต่ สุริยคราสจะทำให้มดแตกรังกันหมดเลยครับคือไม่มีเป็นแถวเลยอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็เนี่ยสังเกตได้นะครับพอเกิดสุริยคราสปุ๊บ มันจะเกิดแผ่นดินไหวตามมาในทางโหราศาสตร์เรารู้นะครับ แต่ว่าดาราศาสตร์กับธรณีวิทยามันคนละคนกันเข้าใจไหมครับคือดาราศาสตร์ก็รู้แค่ดวงดาวธรณีก็รู้แต่ธรณีถูกไหมครับก็คือพื้นดินเนี่ยรู้แต่พื้นดินแต่นักโหราศาสตร์รู้ทั้งสองผสมกันนะครับพอเกิดสุริยคราสปุ๊บในโลกใบนี้จะต้องมีการขยับตัวของแผ่นโลกเนี่ยเรารู้เลยครับ อย่างเช่น ไฟ เขาเรียกว่าอะไร แสงของดวงอาทิตย์ที่มันพุ่งออกมาครับที่เขาบอกว่า มันตรงกับดาราศาสตร์บอกพอดีว่าแบบ11 ปี1ครั้ง เซลล์สุริยะเนี่ยจะพุ่งเข้าสู่โลกนะครับแล้วเขาเรียกว่าอินเทอร์เน็ตหรืออะไรบางอย่างเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างจะใช้ไม่ได้ซึ่งก็เกิดขึ้นไปแล้วในทางนาซาเขาก็ประกาศออกมาว่ามีแสงสุริยะเนี่ยพุ่งเข้าชนโลกนะครับทำให้ ดาวอาริเนตที่ถ่ายอยู่ครับดับไปชั่ววินาทีหนึ่ง ไม่แน่ใจว่ากี่วินาทีนะประมาณ10วินาทีมั้งครับแล้วก็กลับมาใช้ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะมันเจอแสงสุริยะเนี่ยครับมันจะทำให้โลกเกิดภัยธรรมชาติภัยพิบัติครับครั้งใหญ่เลยมันยิ่งกว่าคำว่าแผ่นดินไหวอีกนะครับก็เช่นตอนนี้ก็จะเกิดที่อินโดนีเซียเนาะ 7.1 ริกเตอร์นะครับหรือแมกนิจูดก็ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนเป็นแมกนิจูดเนี่ยมันคือริกเตอร์เหมือนกันหรือเปล่า ใครทราบคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่าริกเตอร์กับแมกนิจูดเนี่ยมันต่างกันยังไงหรือมันอันเดียวกันแต่เขาแค่เปลี่ยนชื่อนะครับผมไม่ทราบแต่เอาเป็นว่ามันก็คือ 7.1 นั่นแหละครับอ่ะประมาณนี้ อ่ะทีนี้ยังไม่หมดเวลาอีกนิดนึงที่ใครเกิดราศีกันอันนี้โดน 100% เนี่ยครับระวังดีๆนะคนเกิดราศีมีนกับคนเกิดราศีกันไม่ใช่ลัคนานะครับอ่ะ ทีนี้อาทิตย์อยู่ตรงนี้ราหูเย ราหูเล็งนะครับราหูเล็งเนี่ยมันร้ายสุดเพราะอะไรครับ ดาวมันประจันหน้ากันเหมือนคนที่ไม่ถูกกันประจันหน้ากันเช่น คนคนหนึ่งไปงานหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งที่ไม่กินเส้นกันนะครับเดินมาปุ๊บเนี่ยก็เขาเรียกว่าเล็งกันก็หมายความว่า มันพร้อมจะฉะกันพร้อมกันจะนัวกันนะครับอะไรประมาณนี้ มันคือร้ายนะมุมร้ายครับมุม180เนี่ยร้ายที่สุดถ้ายิ่ง180องศาเนี่ยอันนี้ยิ่งร้ายที่สุดคือแม้กระทั่งคู่มิตรยังแตกแยกกันเลยแล้วคุณคิดดูว่าดาวบาปเคราะห์เล็งกันเนี่ยอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวอภัยกฤษเล็งกับดาวราหูที่เป็นดาวบาปเคราะห์ มันก็คือร้ายไงครับอ่ะดังนั้นเนี่ยจะหมายถึงคือคำพยากรณ์เหมือนกันนะสองราศีและราศีมีนเหมือนกันคือ3ประเภทเนี่ยคือ อาทิตย์คือชื่อเสียงอาทิตย์คือตำแหน่งหน้าที่การงานแปลว่าคุณจะถูก ล้มเก้าอี้ล้มตำแหน่งล้ม คือไม่อยากพูดคำนั้นแต่ว่าล้มจุดๆๆอะครับเราเคยเห็นกันมานักต่อนักแล้วนะครับ ล้ม ตำแหน่งล้ม เก้าอี้นั่นแหละประมาณนั้นนะครับแล้วทีนี้อาทิตย์ราหูเนี่ยใครมีในดวงชะตาอยู่ในราศีใดก็ตามถ้ากลุ่มกัน2ดวงเนี่ยหมายถึงคุณจะเจอเพศภัยครั้งใหญ่ในชีวิต1ครั้งอันนี้อาจารย์ผมพูดมาเนาะ ก็แปลว่าระวังมากๆเพราะว่าเพศภัยใหญ่เนี่ยมันหมายถึงเช่นถ้าเป็นค้าขายคือล้มละลาย คือ บางคนอาจจะติดคุกเนี้ยก็คืออันนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าทุกคนจะเจอแบบนี้นะครับแต่หมายความว่า มันจะมีเหตุอันตรายแล้วก็ร้ายแรงมากเลยครับในชีวิตเนี่ยอาจจะถูกโกงถูกหักหลังอะไรเงี้ยครับแบบ